คุณอนันตชัย ถ้าคุณไม่ออกมา ผมจะถือว่าคุณยอมรับนะ ว่าคนกับพญานาครักกันไม่ได้ คุณอนันตชัย เอ๊ะ
เอเชีย อย่าทำแบบนี้อีกนะเอเชีย คุณก็รู้ว่าอเนกชาติรอจับตัวคุณอยู่
ก็ถ้าคุณรับปากว่าคุณจะไม่หายไป
ผมไม่อยากเห็นคุณต้องเสียใจ
เวลาที่เราจะได้อยู่ด้วยกันมันก็เหลือน้อยแล้วอะ
งั้นเราจะมีความสุขไปด้วยกันนะ เราคุยกันแล้วครับว่าเราอยากใช้เวลาที่เหลืออยู่ให้มีความสุขด้วยกันมากที่สุด
คนกับพญานาคอยู่ด้วยกันไม่ได้หรอก
แต่ถ้าผมต้องเลือกระหว่างความต้องการของคุณกับเอเชีย ผมคงต้องเลือกคนที่ผมรักนะครับ
เราช่วยเจ้าได้นะ
ช่วยอะไร
ช่วยทำให้อนันตชัยกับเอเชียไม่ได้รักกัน เรามีเวลาให้เจ้าคิดแค่ก่อนถึงคืนนาคพลี
ฉันยังรอรักเอ่ยแม้นานนานไม่เคยจาง ใจนี้ยังคงเป็นของเธอไม่เคยมีวันห่างไกล รักเอ่ยเมื่อรักแท้เกิดใน ใจ ไม่มีวันที่รักจะจากไป นานเท่าไรยังผูกกัน รักเอ่ย ไม่มีวันที่รักจะจากไป นานเท่าไรยังผูกกัน
ค่ะพี่เพลงสรุปว่าพี่เพลง ทำแทน A ได้ไหมคะ โอเคขอบคุณนะคะพี่เพลง ค่ะสวัสดีค่ะ
เป็นไงบ้างจ๊ะพี่เอ ตกลงลาได้ไหม
ได้ ถึงออกพรรษาเลย2 อาทิตย์
โห นี่พี่เอจะไปพนมนาคา2 อาทิตย์เลยเหรอจ๊ะ
อืไม่รู้สิคุณอนันตชัยบอกให้พี่ลาเผื่อเอาไว้อะ
นี่ท่านอนันตชัยจะพาพี่เอไปเที่ยวเหรอ ก็ดีนะจ๊ะ เพราะว่าหลังจากคืนออกพรรษาท่านอนันตชัยก็จะไม่อยู่แล้ว หนูขอโทษจ้ะ
ไม่เป็นไร พี่กับเขาคุยกันแล้ว พี่โอเค โหยเขาอะรอพี่มาตั้งพันปีแค่นี้ทำไมพี่จะรอเขาไม่ได้ใช่ไหม
ไม่เป็นไรนะพี่เอ หนูเชื่อว่าท่านอนันตชัยจะรีบกลับมาหาพี่
เอาจริงๆพี่ก็ เพิ่งจะเข้าใจคำว่า <laughs> ชาติหน้าเจอกันเป็นยังไง หมอขอเปิดเสื้อหน่อยนะคะ ไหนหนูเจ็บตรงไหนคะ ตรงนี้เนาะอ่ะหมอขอกดหน่อยนะ
โอ๊ย
เจ็บใช่ไหมตรงนี้เจ็บเนาะอ่ะหมอขอไปจุดอื่นหน่อย เป็น
มีอะไรเหรอคะหมอ
คะ อ๋อไม่มีอะไรค่ะ อ๋อ
โอ๊ย
อ๋อตรงนี้เจ็บเหรอลูกอ๋อตรงนี้เจ็บใช่ไหมคะ คุณแม่คะน้องอาจจะเป็นลำไส้อักเสบนะคะเดี๋ยวหมอจัดยาให้นะคะ น้องเจลลี่คะคราวหลังเนี่ยต้องระวังนะคะก่อนจะเอาอะไรเข้าปากต้องทำยังไงเอ่ย ทำไงเอ่ยล้างมือก่อนถูกต้องค่ะ <laughs> ไปกลับไปนั่งนะคะ <laughs> เชิญนั่งค่ะคุณแม่ เดี๋ยวหมอเนี่ยจะให้ยาไป1 อาทิตย์นะคะถ้าเกิดว่า น้องยังไม่ดีขึ้นเนี่ยให้กลับมาหาหมออีกทีนะคะคุณแม่
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะยินดีค่ะ <coughs> ป่วยเหรอคะ
ไม่เป็นไรครับ พอดีแฟนผมเป็นหมอนะ
อ๋อ แต่ว่าเหมือนหมอคนนั้นเขากำลังจะลาพักร้อนนะคะ
อ๋อเหรอครับ แล้ว คุณหมอคนนั้นเขาไปที่ไหนแล้วครับ
เขาต้องถามแฟนก่อนนะคะ
งั้น แฟนเขาคงต้องเตรียมจองที่พักดีๆนะครับ เพราะเขาอยากทำให้คุณหมอประทับใจเหมือนกัน
ที่ใครบอกฟ้ากำหนดไว้ว่าเราต่างมีคู่แท้
ว่าแต่ คุณหมอช่วยแนะนำหน่อยได้ไหมครับ ว่าเขาควรพาแฟนไปเที่ยวที่ไหนดี
ฉันคงเป็นคนสุดท้ายที่เชื่อ
งั้นก็ ลองอ่านใจเธอดูสิคะ
เพราะการที่เราจะมีรักต้องมีเหตุผลให้รักไม่ใช่แค่เจอก็รักกัน แต่แล้ว ทำไมใจฉันไหวเมื่อพบเธอ ตกอยู่ในภวังค์เมื่อใกล้เธอ มันเกินสมองจะเข้าใจ No ไม่เคยจะคิดว่าเป็นเธอ ใช่เธอได้ยังไง
เอ เมื่อเช้าเขาเมากันว่าคุณอนันตชัยมาส่งแกเหรอ แล้วเขาจะมารับแกกลับบ้านด้วยไหม
มาครับ
ก็ฉันดีใจ คุณอนันตชัยรู้ไหมคะ สมัยเรียนเนี่ย ใครๆก็อยากจะเจอหน้าแฟนนายเอมัน เพราะมันเลือกมาก ใครมาจีบมันเนี่ยก็ไม่ชอบเลยสักคน
ผมก็จีบอยู่นานนะครับ นานจนคิดว่าจะไม่สำเร็จเหมือนกัน
นานแค่ไหนคะ
นานแบบนานนานจนแกเนี่ยคิดไม่ออกเลยแหละ
สาธุพ่อปู่นาคราชนี่ศักดิ์สิทธิ์จริงๆ แกไปพนมนาคากลับมาได้แฟนเลย ฝากเอมันด้วยนะคะ คุณอนันตชัย ขออย่างเดียวค่ะ
พอยัง
ขอมาเลยครับ
อยู่กับมันนานๆนะคะ
โอ้ยไปก่อนนะ
ออกพรรษาปีนี้นี่ คาดว่าสิมีคนมาท่องเที่ยวหมู่บ้านของเฮานี่หลายกว่าคุปีเด้กำนัน
กะว่าข่อยสิเฮ็ดป้ายใหญ่ๆนะต้อนรับนักท่องเที่ยวเนี่ยดีบ่
เอาทีละกำนัน เฮ็ดคือสถานที่เที่ยวดังๆอะนะที่เขามีป้ายให้คนมาถ่ายรูปกันนะกำนัน
โอ้ อันที่ว่าไปฮอดเลยก็ถ่ายรูปแล้วก็เช็คอินนะแม่นว่า
แม่ ตัน
ดีเนาะเช็คอินพนมนาคา
แต่ว่าเด้อสิบอกให้ฟัง เด็กน้อยของหมู่เฮาน่ะเขากลับมาน่ะเขาก็อยากสิมาฟ้อนมารำถวายบวงสรวงองค์ปู่พญานาคนำนะ แล้วหมอเอเชียก็สิมา คุณปุ่มเขาบินกับสิทธาก็สิมาพร้อม
โอ้ครับ
บัดนี้ข้อยก็เลยมีความคิดว่าหมู่เฮานี่ ควรสิเลี้ยงฉลองเพิ่นจักหน่อยเนาะ ดีบ่ เขาท่าบ่
แล้วคุณอนันตชัยสิได้มานำบ่ล่ะยาย
มาบ่หลัง
มาบ่
สิมาถามหาเพิ่นเฮ็ดหยังฮะ สิมาคิดอีหยัง คนอีหยังสิมาเป็นพญานาคบ่ต้องถามหาเพิ่นดอก
เอากำนันแต่มันก็น่าแปลกอีหลีเด้ตั้งแต่เขาไปปราบงูที่ตำหนักหมอขามอ่ะเราไปอยู่เทิงปราสาททั้งที่งูเต็มภูเขาอยู่เลยแล้ว ตาไปเห็นเพิ่นครั้งแรกตายังไปก้มกราบเพิ่นบ่แม่นติ
โอ้ ตอนนั้นเขาก็บอกแล้วแต่บ่มีไผเชื่อ
โอ้ยไผจะไปหูเนาะ แต่เขายางอยู่เนาะ
อย่างวะ
แล้วนี่ ตกลงท่านอนันตชัยจะพาพี่เอไปที่ไหนเหรอจ๊ะ
เขายังไม่ยอมบอกพี่เลยอ่ะ บอกแค่ว่าให้พี่อ่ะเตรียมเสื้อผ้าไปอาทิตย์หนึ่ง
ไปที่ไหนเนาะ ภูเขาเหรอจ๊ะเอ้ยแต่ว่า ก็ไม่น่าใช่เพราะว่าท่านอนันตชัยอยู่บนภูเขาอยู่แล้ว งั้นก็ทะเล แต่แหมมันก็ธรรมดาไปนะจ๊ะ หนูว่านะท่านอนันตชัยจะต้องพาพี่ไปเที่ยวต่างประเทศแน่ๆ
ไม่มั้ง พี่เขาก็ไม่เห็นบอกว่าให้พี่เอาพาสปอร์ตไปนี่
แต่ว่าหนูอยากรู้จริงๆนะจ๊ะว่าท่านอนันตชัยจะพาพี่เอไปที่ไหน
รีบนอนนะครับ พรุ่งนี้เจอกัน6 โมงเช้า
เดี๋ยวหนูเปิดประตูให้จ้ะพี่เอ
พร้อมไหมครับ
ท่านอนันตชัยจะพาพี่เอไปเที่ยวไหนเหรอจ๊ะ
ถ้าเราบอกตอนนี้ เอเชียก็ไม่เซอร์ไพรส์สิ
งั้นเดี๋ยวหนูรอพี่เอเล่าให้ฟังตอนกลับมาก็ได้จ้ะ เที่ยวให้สนุกนะพี่เอ
จ้ะฝากห้องด้วยนะ นี่ค่ะ
สวัสดีจ้ะ
เราเจอกันนะสิทธา คุณภูมิคาบิน
ฮัลโหลพี่หนุ่มพุก ท่านอนันตชัยเขารู้แน่เลยอะว่าพี่แอบฟังอยู่ แค่นี้นะพี่หนุ่มพุก
บ้านของเราครับ
เดี๋ยวนะคะ ตอนนั้นเนี่ยฉันคิดในใจว่าไปที่ไหนก็ได้ที่เราจะได้อยู่ด้วยกันนะคะ
ก็ที่นี่ไงครับ พันปีที่ผ่านมา มันทำให้ผมรู้ว่าต่อให้ผมอยู่ปราสาทใหญ่แค่ไหน แต่ถ้าไม่มีคุณอยู่ด้วย ผมก็ไม่มีความสุข ผมเลยฝันว่าอยากจะมีบ้านเล็กๆที่ผมมองเห็นคุณทุกครั้งที่ผมหันไป
ขอบคุณนะคะ ฉันสัญญาว่า ฉันจะมีความสุขให้มากที่สุดเลย อะไรอะคะ
กล่องสุ่มครับ เดี๋ยวคุณหยิบมาอันนึง แล้วเราจะทำมันไปด้วยกัน เหนื่อยแน่คุณหมอ
คุณไทยเดี๋ยวก่อน
เร็วคุณ
ให้ฉันขี่จักรยานนะคะถ้าจะวิ่งขนาดเนี้ยฮะ
เพิ่งจะ3 กิโลเองนะ
3 โลเองอะไรนี่ถ้ามันมาราธอนเนี่ย3 กิโลนี่คือฟันรันแล้วนะคะเดี๋ยว
คุณต้องดูแลตัวเองให้มากกว่านี้นะคุณหมอ ไม่ใช่ดูแลแต่คนอื่น
ได้ค่ะ แต่ว่าวิ่งครั้งแรกเนี่ยเขาไม่หักโหมกันนะคะ โอ้ ต้องวิ่งกลับอีกตั้ง3 กิโลอ่ะ ไม่ไหวอ่ะขาฉันไม่ไหวแล้วเนี่ย
งั้นผมไม่รอนะ
ไม่รอเหรอ
เหนื่อยไหมครับ
ตอนนี้หายเหนื่อยแล้วค่ะ ไปรอด เอาไปเอาไปไม่ดีกว่านอนดีกว่า ทั้งวิ่งทั้งให้ฉันขี่หลังอ่ะ คุณไม่เหนื่อยบ้างเลยเหรอ
วิดพื้นต่อยังไหวนะครับ
พอแล้ว พอแล้วพอแล้วฉันรู้แล้วโอเคฉันเชื่อแล้วค่ะฉันเชื่อแล้วว่าคนเหนื่อยไม่เป็น
เราทำอะไรกันต่อดีครับ
<coughs> ถึงทีฉันบ้างแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวฉันขอแวะร้านนี้หน่อยนะคะ
เดี๋ยวคุณ เมื่อเช้าคุณวิ่ง3 กิโลบ่นเหนื่อยตอนนี้คุณเดินมาทั้งห้างแล้วไม่เหนื่อยบ้างหรอ
แรงจูงใจมันไม่เหมือนกันนะคะ ยิ่งมีคนเปย์แบบนี้ด้วยเนี่ย ต่อให้เดินอีกห้างนึงก็สบาย
ที่ใครบอกฟ้ากำหนดไว้ว่าเราต่างมีคู่แท้ฉันคงเป็นคนสุดท้ายที่เชื่อมัน เพราะการที่เราจะมีรักต้องมีเหตุผลให้รักไม่ใช่แค่เจอก็รักกัน แต่แล้ว ทำไมใจฉันไหวเมื่อพบเธอ ตกอยู่ในภวังค์เมื่อใกล้เธอ มันเกินสมองจะเข้าใจ ไม่เคยจะคิดว่าเป็นเธอใช่เธอได้ยังไง มาทำให้หัวใจของฉันรู้สึกไม่เคยจะฝันว่าเป็นเธอ เธอทำได้ยังไง กว่าจะรู้ตัวก็รักไปแล้ว ไม่เคยจะคิดไม่เคยจะคิดว่าใช่เธอ
ฉันว่าเล่มนี้เหมาะกับคุณนะคะ
อย่าขัดใจแฟน
อือฮึ
ผมว่าเหมาะคุณมากกว่านะครับ
อยู่คนเดียวอย่างไรให้มีความสุข ฉันเอาเล่มนี้ค่ะ ไม่
อืม โอ้